สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ไม่ว่าจะเข้ามาดูไลฟ์ตอนนี้หรือว่าย้อนหลังก็ตามนะคะ วันนี้มุกจะมาพูดในหัวข้อเรื่อง ตัดสินใจตื่นรู้ในสัจธรรมซะนะคะ ทำไมมุกถึงตั้งหัวข้อแบบนี้ เพราะว่า มันมี สิ่งที่สัจธรรมได้ให้กับมุก ทำให้มุกได้รับในสิ่งต่างๆ ที่มันมหัศจรรย์ มุกก็เลยอยากจะมาแบ่งปันทุกคนนะคะ วันนี้ คือวันนี้ มุกได้คุย เรียกว่าโค้ชย่อมๆย่อยๆกับพี่กวางนะคะ มุกกำลังเกิดความสงสัย ในบางอย่างเนาะ ก็คือมุกได้ทำ ตอนนี้นอกจากมุกจะเปิดเพจ MookInspire แล้ว มุกก็ทำเกี่ยวกับ MLM ด้วย มุกก็เลยมีความสงสัยว่ามันจะทำยังไงให้มันควบคู่กันไปด้วย ให้มัน smooth ที่สุด จริงๆมุกมีไอเดียอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ คือมุกอยากสร้างแบบอยากทำเพจที่มันเป็นแบบว่าช่วยในการ ให้ทุกคนมาแบบว่าวางขายแบบ บางทีอาจจะเป็นคอร์สหรือว่า เกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์ในออนไลน์ต่างๆ เพื่อที่ ก็เป็นการช่วยสำหรับคนที่วางขายด้วย แล้วก็ มุกอาจจะไม่ได้ลงทุน แต่ก็อาจจะแบบรับเปอร์เซ็นต์มานะคะ เป็นความคิดเริ่มแรกที่มุกแบบ อยากจะทำเพจแบบนี้ขึ้นมาเนาะ แต่ก็ตอนนี้ก็คือยังอยู่ในช่วงขั้นตอนของไอเดียและความคิดนะคะทุกคน ก็ เป็นว่าที่มุกปรึกษาพี่กวางไปว่ามุกสามารถทำ MLM ไปกับทำเพจ MookInspire ไปด้วยได้ไหม พี่กวางก็บอกเลยว่ามันสามารถทำได้หมดเลยเนาะ พี่กวางพูดเลยว่ามันไม่มีขีดจำกัดอะไร คีย์ที่สำคัญเลยก็คือ การยกผู้คนหรือว่าตัวเราเองอะขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณทำสิ่งนั้นอะ มันก็จะ ทำตามแรงดลใจอะค่ะ ทำตามแรงดลใจที่เราอยากจะทำ มันคือทางที่ใช่เสมอ มันคือทางของคุณ ตอนนี้มุกมาอัปเดตว่า มุกได้เรียนคอร์สของพี่กวางนะคะ คัมภีร์สร้างชีวิต part ที่1เนาะ ไป แล้วทีนี้ มุกก็ มีได้ฟังพวก audio เพื่อจูนจิตอะไรต่างๆ ก็ทำแบบนี้ทุกวันจน เมื่อวานเนี้ยมุกสามารถที่จะดึงดูด คนเข้ามาที่เพจได้เยอะมากเลย มุกขอบคุณมากๆทุกๆคน ทุกๆคน ทุกๆการมองเห็นทุกๆการ คอมเมนต์ทุกๆการกดไลค์หรือกดแชร์ต่างๆนะคะ มุกขอบคุณทุกๆคนเลยที่เข้ามาสนับสนุนแล้วก็ support นะคะ เพจ MookInspire เจอ flow ที่ใช่ในสัจธรรมที่แท้จริงนะคะ คือช่วงนี้เนาะ ตอนนี้มุกมีความสนุก มีความคิดที่แบบอยากจะทำอ่ะ ก็คือมันคือ flow อ่ะ มันคือ flow ของมุกในตอนนี้ก็คือ เอ้ย เราอยากทำเกี่ยวกับแบบว่า MLM แล้วก็เราอยากทำเกี่ยวกับการทำเพจไปด้วย ก็เลยสงสัยไปอีกว่า เอ้ย เราควรจะแบบว่าโฟกัสไปยังไงด้านไหนดีอะไรเงี้ย ให้มันมีพลังอะไรตลอดไปใช่ไหม แล้วทีเนี้ยมุกไปปรึกษา พี่กวาง พี่กวางก็เลยบอกว่า เฮ้ย เมื่อไหร่ที่แบบมันเป็น inspire action น่ะ คือพลังมันจะไม่มีทางหมดเว้ย ไม่มีทางหมดแน่นอน ถ้าเกิดว่ามันเกิดจากแรงดลใจของเราอ่ะ ก็คือ ก็นั่นแหละ คือมันทำให้เพจมุกมันคือมุกต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ทำให้แบบเพจมันเติบโตในก้าวแรกได้ดีขนาดนี้ที่เข้ามาแบบสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นแบบ ทุกๆคนพี่น้องชาว Inspire หรือทุกๆคนที่เข้ามาแล้วก็แบบกดติดตามกดไลค์เพจหรือว่ากด support กดแชร์ข้อมูลต่างๆที่มุกได้แบบตั้งใจทำสิ่งนี้ออกไปเนาะ จริงๆแล้ว มุกชอบ คำว่า flow ที่ใช่ เพราะว่ามุกก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อเพจนี้ เพราะว่าแบบ flow ที่ใช่มันคืออารมณ์ในพายุด้านบน คืออารมณ์ในด้านดีทั้งหมดเลยอะ พอเราลงมือทำอะไรก็ตามที่มันเกิดจากอารมณ์ในด้านบนอะ ด้านดี ถ้าเราลงมือทำในสิ่งที่มันเป็นอารมณ์ด้านดีอะ มันจะได้ผลลัพธ์ที่ดีอะ แล้วมันได้ผลลัพธ์ที่มันดึงดูดมาได้เร็วมาก ซึ่งมุกพิสูจน์มากับตัวมุกเองแล้ว มุกทำจริง และมุกก็ได้ผลจริง มุกมาเป็นหลักฐานให้ทุกคนว่า ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะสร้างอะไรอ่ะ อันดับแรกเลยนะ คุณต้องกลับมาจูนที่ตัวเองก่อน กลับมาจูนที่ตัวเองคือทำยังไง ลอง อยู่กับตัวเอง เงียบๆ ทำสมาธิบ้างก็ดีนะ ทำสมาธิบ้างก็ได้นะคะ แล้วก็แบบ ลองคิดทบทวนหาคำถามที่มัน ทำให้แบบเรา ตัดสินใจได้ว่า เอ้ย เราทำสิ่งนี้มันดีไหม มันดีต่ออนาคตข้างหน้าเราไหม มันทำแล้วมันมีความสุขไหม มีความสุขจริงๆหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย มุกอยากให้ทุกคน ตั้งคำถามขึ้นมาถามตัวเอง ถ้าถามทุกคำถามกับตัวเองแล้วว่า เอ้ย ทางนี้แหละมันใช่กับตัวเองแน่นอน มุก แนะนำเลยให้คุณลุยให้สุดกับทางนั้นเลย เพราะมันคือทางของคุณแน่ๆ มันมาจากแรงดลใจ มันคือพลังงานของคุณที่คุณจะสามารถ ให้ออกไป ให้ผู้คนออกไปได้ มันไม่มีที่สิ้นสุดเลย มันคือ Inspire Action มันคือแรงดลใจนะคะทุกคน แล้วก็ จริงๆวิธีการทำมันก็ง่ายๆเลย คือถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำสิ่งไหน อยากจะสร้างอะไร คุณแค่มีความสุขสนุกและอยากทำ กับสิ่งนั้น บางคนยิ่งกว่ามีความสุขอีก บางคนเขาอาจจะแบบว่า เอ้ย ประดิษฐ์ประดอยอยากจะทำแบบสิ่งนั้นสิ่งนี้เพิ่มเติมให้กับสิ่งนี้ มีไอเดียปิ๊งไอเดียปิ๊งแวบขึ้นมาใหม่ๆ เรื่อยๆ นั่นแหละคือทางของคุณ แล้วก็ คือเมื่อวานอะมุกได้เพิ่งสัมผัสถึงแบบการที่มันอยู่ในโฟในอารมณ์ด้านดีแล้วมันสามารถแบบ ดึงเราขึ้นไปในด้านดีๆในหลายๆอย่างได้ คือ อาจจะเกี่ยวกับว่าเรามีความสุขแล้วก็สนุกกับระหว่างทางที่เราเลือกเดินไปด้วยอะ ถ้าคุณไม่มีความสุขเลยระหว่างทาง คุณมองแค่เป้าหมายอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม คุณต้องมีงานที่เติมใจของตัวเองด้วย แล้วมุกก็ค้นพบแล้วว่างานเติมใจของมุกก็คือเพจนี้ เพจ MookInspire นี่แหละ ทุกคนก็เข้ามาติดตามแล้วก็สนับสนุน support มุกเยอะๆนะคะ มุกก็จะมีสรุปไลฟ์พี่กวาง แล้วก็อาจจะมีข้อมูลดีๆนะคะ เข้ามาให้ พี่ๆน้องๆชาว Inspire และทุกคนนะคะ ได้เข้ามาตื่นรู้เติบโตไปด้วยกันสร้างไปด้วยกันนะคะ มุกค้นพบว่าการที่ มุกดึงดูดสิ่งต่างๆได้ง่ายแบบนี้มันก็คือมันเกิดจากการที่มุกวางใจ กับสิ่งนั้นอะว่ามันต้องได้อะมันได้แน่นอนอยู่แล้วอะ เราก็วางใจไปเลยแบบ เฮ้ยเราต้องได้แน่ๆอะ คือมันต้องได้แน่ๆอย่าง ล่าสุดเนี่ยมุกได้สรุปไลฟ์ของพี่กวางไปคลิปที่พี่กวางไลฟ์ล่าสุดเนาะที่แบบว่าความมั่งคั่งไลฟ์เกี่ยวกับ ความมั่งคั่งแล้วพี่กวางมีแจกอั่งเปาด้วยเนาะถ้าใครยังไม่ดูเข้าไปดูนะคะไลฟ์ล่าสุดของพี่กวางเลยดีมากจริงๆนะ ก็ คือ มุกจะ เรียกว่า เล่าสู่พี่น้องชาว Inspire กันฟังดีกว่าเนาะก็คือ ทุกครั้งเลยที่มุกน่ะได้สรุปไลฟ์ของพี่กวางหรือทำอะไรต่างๆลงไปในเพจเนี้ย มุกรู้สึกว่ามันมีความสุข คือมุก คือ เรียกว่าอะไรอ่ะคือขณะที่มุกพิมพ์ข้อความสรุปไลฟ์ต่างๆไปเนี่ยคือมุกได้ตื่นรู้เองด้วยนะทุกคนแบบคือมันยิ่งกว่าแบบ คือมันยิ่งกว่าที่แบบ ทุกคนได้รับอะไรอย่างเงี้ย มันล้นมากจนเราสามารถแบบ ให้ออกไปได้อ่ะ มันรู้สึกว่ามันเต็มมันล้นมันเหลือเฟือแล้วเราก็ ให้ออกไปแบบนั้นแหละทุกคน แล้วก็คือ เพจนี้นะทำให้มุกรู้สึกว่ามันใจมันฟูขึ้น มันรู้สึกว่าเป็นงานเติมใจที่เจ๋งที่แท้จริงอ่ะมันคืองานแห่งชีวิต มุกไม่รู้ว่าทุกคนให้ความหมายเกี่ยวกับงานแห่งชีวิตหรืองานเติมใจว่ายังไง แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ มุกก็ อยากจะ ให้ทุกคนได้สัมผัสกับโฟนี้ อารมณ์นี้ว่านี่แหละ ถ้าคุณเจอโฟที่ใช่ หรืองานแห่งชีวิต หรืองานเติมใจอะไรต่างๆของคุณน่ะ คุณจะรู้สึกแบบนี้ มันจะใจมันจะฟู มันจะเหลือเฟือ มันจะ เต็มล้นจนเราอยากจะแบ่งปันให้กับผู้คน ก็ และอีกอย่างหนึ่งก็คืองานที่มันเติมใจมันเติม งานแห่งชีวิต มันจะทำให้เราไม่อยากกักเก็บสิ่งที่เรามีไว้อะ หรือสิ่งที่เรารู้อะไว้คนเดียว มันจะทำให้เราแบบ ยังไงมันก็ต้องแบบแบ่งปันออกไปอะทุกคน มันเป็นแบบนั้นเลยมุกเพิ่งสัมผัสได้ จริงๆก็สัมผัสได้มานานแล้วแหละ แต่ว่าแบบ ได้ยินพี่กวางพูดมาเยอะแยะแล้ว แต่ว่าตอนนี้มันเพิ่งที่จะแบบว่ามาเข้าใจมาเข้าใจกระจ่างด้วยตัวเองเนาะ หรือบางคนเขาจะเรียกว่า เอ้ย ตื่นรู้อะไรอย่างเงี้ย การให้ที่แท้จริงคือการให้ตัวเองก่อนนะคะทุกคน ถ้าเราไม่ให้ตัวเองก่อน เราก็ไม่สามารถที่จะไปเติมเต็มให้กับคนอื่น ให้เขาเต็มได้เนาะ ถ้าเราข้างในเรามันไม่เต็มก่อน มันก็ไม่สามารถให้คนอื่นได้นะคะ ในช่วงที่มุกทำสรุปไลฟ์ต่างๆ มุกก็จะกลับมาทบทวน กลับมาทบทวนมาอ่านซ้ำว่าแบบตัวเองเข้าใจไหมเนาะ ก็เหมือนกับว่าเราคือคนคนเดียวกันอะเหมือนกับ คือมุกทำเพื่อมุกอีกคนนึงอะมุกเห็นว่าคุณคือคนคนเดียวกัน เราคือมนุษย์ เรามีความรู้สึก เราเคยมีอารมณ์โกรธเกลียด มีอารมณ์ ต่างๆเหมือนกัน เคยเจอสถานการณ์ที่มันเหมือนกันอะ นั่นแหละ มุกก็เลย คือมุก รู้ว่าการสรุปไลฟ์อะ มันได้ให้คุณค่ากับหลายๆคนที่เขาไม่มีเวลาเข้ามาดูไลฟ์สดแล้ว ถ้าเกิดว่าได้อ่านหรือ ได้ดูแค่ผ่านตา เอ้ย มันอาจจะมีบางคนที่เขาอาจจะ ปลดล็อกชีวิตเขาไปเลยก็ได้นะ ขนาดแค่มุกสรุปไลฟ์อะ มันยังแบบว่าปลดล็อกชีวิตตัวเองได้ในระดับหนึ่งเลย ถ้าเกิดว่าคุณอะแค่เข้ามาอ่าน แล้ว ทำเข้าใจกับมันอะ ถ้ามันเป็นข้อมูลของคุณ ถ้าคุณเปิดรับมัน คุณก็จะได้รับมัน มันมีแค่นี้เลยทุกคน แล้วก็ แล้วมุกก็มาถึงขั้นในตอนนี้ก็คือมุกกำลัง อยู่ในช่วงที่มัน ไม่มีความลังเลหรือสงสัยในสิ่งที่มุกได้รับแล้วอะ เพราะว่า มันพิสูจน์ได้แล้วด้วยตัวเอง เนาะ จากการที่แบบ เฮ้ย มุกได้ออกมาสรุปไลฟ์ ได้ออกมาช่วยแบ่งปันไลฟ์ การสรุปไลฟ์นี้ให้กับผู้คน ทุกๆคนที่ไม่มีเวลาเข้ามา ในการดูไลฟ์สดแล้วเนี่ย มุกก็ คือมันยิ่งใหญ่มากเลยนะ มันมหาศาลนะทุกคน เข้าใจไหม <laughs> มันมหาศาลนะ จริงๆแล้วอ่ะ การที่เราเข้ามาสนับสนุนหรือ support หรือไม่ว่าจะกดไลค์กดติดตามมาคอมเมนต์หรือว่าแชร์หรืออะไรก็ตามนะทุกคนมันเป็นการที่ แบบ ร่วมสร้างอะร่วมสร้างสิ่งนี้ไปด้วยกัน ไม่ว่ายังไงก็ตามนะ มันคือการเติบโตทีละก้าวทีละก้าวไปพร้อมๆกัน มันจะมีคนอีกเยอะแยะเลยที่เขา มุกมองเห็นว่ามันจะมีคนอีกเยอะแยะเลยที่เขาจะได้รับประโยชน์จากสิ่งนี้อ่ะ มันคือมันสุดอะมันสุดจริงๆทุกครั้งที่แบบได้พิมพ์สรุปไลฟ์หรือทำอะไรแบบนี้มันคือ มันทำให้แบบ เราปั่นโฟเราขึ้นไปในทางที่แบบ มันอยู่ในโฟที่อารมณ์ในด้านดีอะ มันทำให้เรามีแรงดลใจมีพลังมีทุกสิ่งอะ เราสามารถจริงๆแล้ว คีย์สำคัญเลยคือ เราสามารถสร้างทุกสิ่งได้เลยนะจากการที่เรามาเติมใจของเราก่อนอะ แล้วมุกก็ได้แบบว่าเข้าใจกระจ่าง ตื่นรู้อะบางคนเขาก็เรียกว่าตื่นรู้ก็คือเพิ่งเข้าใจเกี่ยวกับพายุด้านบน มากขึ้นหลังจากที่ได้ลองลงมือทำด้วยตัวเอง การขึ้นไปอยู่บน พายุด้านบนอารมณ์ด้านบนมันทำให้ทุกอย่าง มัน support เราไปทั้งหมดเลยนะ แค่เราวางใจแล้วขึ้นไปอยู่บน เอาอารมณ์ตัวเองอะอยู่ในอารมณ์ด้านดีแล้วก็วางใจกับทุกสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแบบเนี้ย นั่นแหละ คือถ้าเราทำแบบนี้ได้อะมันเหมือนเป็นการแบบที่ เราให้อิสระเราเลือกอิสระให้ตัวเองก่อนอะ เมื่อเรามีอิสระ ทุกสิ่งมันจะวิ่งมาหาเราเองอะทุกคน มุก จริงๆมุกต้องขอบคุณที่มุกได้ เข้ามาอยู่ในสังคมของชาว Inspire นะคะ มุกได้รับ เขาเรียกว่าอะไรอะ ได้รับ การเติบโตทั้งภายในและภายนอกไปพร้อมๆกันเลย จากสังคม Inspire จากสังคมนี้เลยมันคือสังคมที่ให้จริงๆนะทุกคน มันแบ่งปันแบบ คือให้จากใจจริงๆเลยอะ คือสังคมแบบนี้มันหาได้ยากนะทุกคนถ้าเกิดว่าทุกคนเข้ามา ได้ เขาเรียกว่าอะไรถ้าคุณได้เข้ามาใน รู้มาเปิดรับในสิ่งนี้คุณจะเข้าใจมันเองมุกไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่สามารถที่จะ ถึงมุกจะพูดไปอะคุณก็อาจจะไม่เชื่อเพราะว่าคุณไม่ได้เปิดรับแต่เมื่อคุณเปิดรับแล้วอะ คุณก็จะเข้าใจในสิ่งที่มุกพูดเองนะคะ บางคนที่อาจจะเข้ามาดูย้อนหลังด้วย มันทำให้รู้สึกดี สิ่งนี้มันไม่รู้จะหาคำพูดไหนมาทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลย คือ ถ้าคุณเปิดรับมันอ่ะ คุณถึงจะได้ประสบพบเจอกับสิ่งนั้น ถ้าคุณไม่เปิดรับอ่ะ ยังไงคุณก็ไม่เจอหรอก ถ้าทุกคนที่ดูสดอยู่ตอนนี้แล้วก็เข้ามาดูย้อนหลัง มีข้อสงสัยหรือ มีปัญหาข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับการที่แบบเราจะหา งานแห่งชีวิต งานเติมใจอะไรต่างๆ คุณสามารถทักมาปรึกษามุกได้เลยนะคะ มุกยินดีให้คำปรึกษาทุกๆคนเลย เพราะว่ามุกเองก็เคยเจอ เคยเป็น เคยลงไปเล่น เคยลงไปทำในสิ่งที่มันไม่ใช่ แล้วมันสุดท้ายมันก็ไม่ work กับชีวิตเราอ่ะ ก็ลองก็ทักมุกมาได้นะคะ มุกยินดีช่วยเหลือทุกๆคนเลย เรามีวัตถุประสงค์ เราทุกคนมีวัตถุประสงค์ที่ได้เกิดมา คุณอย่าลืมกลับไปที่วัตถุประสงค์ของเราคือใช้ชีวิตด้วยความ สนุก เขาสร้างเรามาเพื่อให้เราสนุก ให้เราเลือกว่าเราจะลงไปเล่นในอารมณ์ด้านดีหรือด้านไม่ดี ถ้าเกิดว่าคุณ รักตัวเองมากพอคุณก็จะเลือกด้านดีให้ตัวเองนะคะ คือ ให้เขาไปอ่ะใจเรามันก็เต็มนะ มุกไม่ได้มีหน้าที่ที่จะไปตัดสินหรือชักจูงอะไรทุกคน แต่มุกมีหน้าที่แค่ชี้ทาง แล้วก็ถ้าเกิดว่าทุกคนจะตัดสินใจทำอะไร มันก็คือ ชีวิตของคุณหน้าที่ของคุณ 100% นะคะ มุกมาค้นพบแล้วว่าทางนี้มันดีจริงๆ ถ้าเกิดว่า ทุกคนเปิดรับก็จะเข้าใจในสิ่งที่มุกพูดเองนะคะ วันนี้ มุกจะแถมของแถมที่ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะที่มุกได้ เรียนในคอร์ส ของพี่กวางนะคะ คัมภีร์สร้างชีวิต เมื่อคุณให้พลังกับสิ่งไหนอ่ะ สิ่งนั้นมันจะเพิ่มพูนเสมอ ถ้าเกิดว่าคุณให้พลังในสิ่งที่คุณปรารถนา ในด้านดีอ่ะ คุณก็จะได้รับสิ่งนั้น แต่ถ้าคุณไปให้พลังกับด้านไม่ดีอ่ะ คุณก็จะได้รับสิ่งนั้นเหมือนกันเนาะ อย่างเช่นบางคนมีความเข้าใจ ผิดในเรื่องของการ อย่างบางคนที่มีปัญหาเรื่องการเงินอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบ เฮ้ย คิดว่า บ่นว่าเงิน เฮ้ย ฉันต้องจ่ายนั่นอีกแล้ว ฉันต้องจ่ายนี่อีกแล้ว ทำไมคุณไม่คิดกลับกันเลยล่ะ ทำไมคุณไม่ คิดว่าฉันมี เงินได้จ่ายสิ่งนู้น สิ่งนี้ สิ่งนั้นนะ อย่างเทคนิคที่มุกทำเลยก็คือมุกจะขอบคุณทุกครั้งเลยนะ ว่ามุกได้จ่ายสิ่งนี้ไป ได้ให้สิ่งนี้ไป คือมันจะเติมเต็มให้กับเราอ่ะ มันแค่เปลี่ยนจุดที่เราโฟกัสแค่นั้นเอง เมื่อเราไปโฟกัสในด้านที่มันเพิ่มพูนอ่ะ มันก็จะเพิ่มพูน แล้วก็มุกอยากบอกให้ทุกคนเลยว่า เราอ่ะควรจะมีความสุขตอนนี้ ตั้งแต่ตอนนี้เลย อย่ารอให้คุณได้สมความปรารถนาอะไรของคุณก่อน แล้วคุณค่อยมีความสุข มันไม่จริง มุกบอกเลยว่าทางนั้นมันไม่ใช่ มันไม่จริง คุณสามารถอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย คือ ถ้าคุณจะมีความสุขได้ตอนนี้ คุณต้องทำไงบ้าง อย่างเช่นที่มุกทำในปัจจุบันนี้เนาะ ก็คือการเลิกตัดสินผู้คน มุกให้อิสระต่อทุกๆคน เพราะว่ามุกรักตัวเองมากพอ มุกให้อิสระต่อตัวมุกเองมากพอ ในการคิดเลือกทำพูดสิ่งต่างๆ มุกจึงให้อิสระกับทุกคน เช่นกัน เพราะคุณ ก็คือมุก มุกก็คือคุณ เราคือคนคนเดียวกัน เราคือมนุษย์เหมือนกัน เรามีจิตใจ เรามี กายภาพ เรามีทุกอย่างที่มันเหมือนกันเลย เลิกตัดสินปัจจุบัน เลิกไป เอากรงไปครอบคนอื่น กรงทางความคิดของคุณน่ะ ไม่ต้องไปครอบคนอื่น กลับมาที่ตัวเรา คุณต้องการแบบไหน คนอื่นเขาก็ต้องการแบบนั้นเหมือนกัน ถ้าคุณต้องการสิ่งที่ดี อยากประสบความสำเร็จ คุณอยากทำสิ่งไหนสำเร็จ คุณอยากได้อะไร คนอื่น มนุษย์คนอื่นๆนะ เขาก็อยากได้เหมือนกัน มุกมีคีย์สำคัญเลยคือ ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นทำอะไรก็ตามเนาะ คุณอย่าไปตัดสินตัวเองว่าคุณทำไม่ได้หรอก หรือให้มนุษย์คนอื่นมาตัดสินคุณว่าคุณทำไม่ได้หรอก สิ่งนั้นมันไม่จริงเลย คนสำเร็จหลายๆคนจริงๆมันมีประโยคนึงที่พี่กวางชอบพูดก็คือ ถ้ามนุษย์คนอื่นทำได้เราก็ทำได้เช่นกัน อย่าตัดสินตัวเองนะทุกคน ทุกคน มีกายภาพมีทุกอย่างคือเราเป็นมนุษย์เหมือนกันน่ะ ถ้ามนุษย์คนหนึ่งทำได้เราก็ต้องทำได้สิ อย่าตัดสินตัวเอง อยากให้คุณสนุกกับระหว่างทาง ที่จะไปถึงเป้าหมาย สนุกไประหว่างทางมันจะเติมเต็มมากกว่าที่คุณ ทุกข์ไประหว่างทางแล้วคุณไป เจอเป้าหมายแล้วบางทีเป้าหมายมันอาจจะไม่ได้เติมเต็มความสุขของคุณจริงๆก็ได้ บางคนอยากได้10ล้านอยากได้10ล้านแล้วคุณจะเอาไปทำอะไร คุณจะมีความสุขจริงๆเหรอคุณได้มาแล้วคุณ บางคนอาจจะแค่แบบ เอ้ยฉันอยากสัมผัสอารมณ์นี้ เฉยๆเหมือนกันกับไลฟ์ที่แล้วเมื่อวานที่มุกได้พูดไปก็คือเมื่อคุณทำสำเร็จอีกเป้าหมายหนึ่งแล้วคุณควรที่จะทำเป้าหมายใหม่เพิ่มขึ้นไปด้วยเพื่อเติมแรงเติมใจหรือเติมแรงดลใจให้กับตัวคุณเอง อยากให้ทุกคนสนุกกับการสร้างชีวิต ที่ทุกคนต้องการคุณมี โลกของคุณอยู่แล้วคุณสร้างโลกของตัวคุณเองได้นะคะทำให้ดีที่สุดณจุดที่คุณเป็น คือ ไม่ว่าคุณจะต้องการเป้าหมายจะสร้างอะไรก็ตามขอให้คุณรู้ไว้เลยว่ามันสร้างเสร็จแล้วแน่นอน คิดไปเลยวางใจไปเลยว่ามันสร้างเสร็จแล้วแน่นอน แล้ววางไปเลยว่ามันจะได้ ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นี่คือเทคนิคในการมีความสุข ทุกขณะนะคะทุกคน ก็ หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์นะคะจากสิ่งที่มุกได้มาแบ่งปันในวันนี้ ก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ไม่ประโยชน์ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เนาะความรู้หรือแบ่งปันสิ่งดีๆนี้ออกไปให้กับผู้คนที่เขา อาจจะได้เข้ามาแล้วเขาได้ปลดล็อกชีวิตของพวกเขาเองเนาะมุกมีเป้าหมายอย่างหนึ่งเลยก็คือมุกอยาก ที่จะปลดล็อกชีวิตของผู้คนให้มากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณได้รับสิ่งนี้แล้วมันมีประโยชน์แล้ว มันปลดล็อกหรือเติมเต็มข้างในของคุณ แบ่งปันสิ่งนี้ออกไปให้ผู้คนเถอะค่ะ เมื่อคุณแบ่งปันมันก็จะเพิ่มพูนให้กับคุณเองด้วย มุกขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมไม่ว่าจะไลฟ์สดหรือว่า ดูใน ย้อนหลังก็ตามนะคะ คุณ สร้างโลกของตัวคุณเองได้เสมอนะคะ มันมีทางที่มันง่ายๆสบายๆให้คุณโฟกัสที่ทางที่ง่ายๆสบายๆเบาๆนั่นแหละคือทางของคุณ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ MookInspire เจอโฟที่ใช่ในสัจธรรมที่แท้จริง บ๊ายบายค่ะ